อีกเรื่องหนึ่งครับในช่วงนี้ครับหลายพื้นที่ก็ประสบปัญหาภัยแล้งแล้วครับโดยเฉพาะภาคอีสานบ้านเฮานี่ครับรัฐบาลต้องเร่งแก้ไขปัญหาครับเทื่อนี้ครับรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ติดตามปัญหาภัยแล้งพร้อมกับมีการส่งเสริมอาชีพให้พี่น้องเกษตรกรเพื่อให้มีรายได้ที่มั่นคงตามนโยบายของรัฐบาลครับ นายประภัส โพธสุทนรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะครับลงพื้นที่อำเภอซำสูงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นบ้านเฮานี่แหละครับเพื่อติดตามความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาน้ำแล้ง เพื่ออุปโภคและบริโภครวมไปถึงน้ำเพื่อการเกษตร หลังชาวบ้านในพื้นที่นี่ครับยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือไปรัฐบาลเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค จึงประสานกับสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสี่ ฟ้าวเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ครับ โดยการเป้าบ่อบาดาลที่เจาะไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีน้ำเพียงพอต่อครอบครัวหรือประชากรนี่ครับและก็น้ำ ส่งไปถังส่งน้ำส่งไปตามระบบประปาหมู่บ้านจนสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนได้แล้วครับ ส่วนในระยะยาวครับทั้งทางสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสี่ อยู่ระหว่างการขุดเจาะสำรวจแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่อำเภอซำสูงต้องมีการสำรวจว่ามีปริมาณเพียงพอบ่
ค่ะ
หากมีแหล่งน้ำเพียงพอก็สิออกไปออกแบบและของงบประมาณนี่มาก่อสร้างโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่ครับน้องกิ๊ก
ค่ะ
เพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อการเกษตร ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี่กว่า แปดพัน ครัวเรือนแล้วครับ
ค่ะ ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เพิ่นก็ได้บอกว่าอำเภอซำสูงเนี่ยพบหลายหมู่บ้าน
ครับ
ที่บ่มีทั้งน้ำใช้น้ำกิน แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตร เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สูง เอ้า พื้นที่สูงคือซื่อเลยเนาะ
ซำสูง
ซำสูงว่าซั่น
ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่มีปัญหาน้ำเค็ม ประกอบกับบ่มีแหล่งน้ำสาธารณะ
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยประสานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสี่เนี่ยเข้าไปขุดไปเจาะบาดาลเบิ่งเพื่อที่สินำมาใช้ในการอุปโภคบริโภค ส่วนที่อำเภอน้ำพองเนี่ยมีระบบชลประทานที่ครอบคลุมค่ะ
ครับ
แล้วก็ขณะที่รัฐบาลเนี่ยกำลังส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงเนี่ยตามโครงการสานฝันสร้างอาชีพเพื่อยกระดับรายได้เกษตรเนี่ยพี่ต๋อม เพิ่นก็
อืม
ส่งเสริมให้ปลูก อหย่างฟักทองบักอื้อ
บักอื้อบักอื้อ
บักอื้อบ้านเฮานี่
ครับ
พืชอายุสั้นใช้เวลาในการเพาะปลูกเนี่ยเจ็ดสิบมื้อเท่านั้นค่ะ
อื
ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วสองเดือนสองเดือนน้อยๆโดยตลาดเนี่ยสิรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ
ม ครับ
สิบบาท
อืม
สร้างรายได้กว่าเดือนละสองหมื่น
โอ้
สามหมื่นเลยเด้
ป๊าดบางเดือนก็สามหมื่นบ่ครับ
แม่นเพิ่นบอกว่ายังเป็นที่ต้องการของตลาดพร้อม
อืม ครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถามว่าการเกษตรทั่วๆไปนี่ก็ต้องมีการใช้น้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดการเกษตร มีเสียงบ่ครับใช้เสียงบ่อ่าบ่มีเสียงแล้วนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการซอยเหลือในพื้นที่อำเภอซำสูง
ค่ะ
ต้องสำรวจเนาะต้องสำรวจว่าพื้นที่ใดมันเจาะได้เจาะบ่ได้
แม่น
น้ำที่ได้มาก็เอาไปกินไปใช้เอาไปเฮ็ดการเกษตรนำ
แม่น
ครับ
ขาดบ่ได้เดะน้ำนี่สำคัญอีหลี
โอ๊ย ขาดบ่ได้ครับ